เออเขาแจกไปเลย
ปีนี้พิธีจุดคบเพลิงเราพิเศษนะครับ ก็รอชมการจุดคบเพลิงในปีนี้นะครับว่าจะมีการจุดคบเพลิงยังไงนะครับ พร้อมแล้วนะครับ สายตาจับจ้องอยู่ที่หน้ากองอำนวยการนะครับ
อย่านะระเบิดนะ กูอยู่กับสุขใจกูไปกับตัวเออ
ไปแล้วนะครับตอนนี้
ดีกันไหมดีกันไหมดีกันไหมวะ
ต้องมีความตื่นเต้นนะครับ
เขาใส่ระบบไฟฟ้าเข้านะ มีแต่อีกตัวเดียวบึ้มเลย ที่จุดบังไฟลูกเสือ ที่โค้งอะไรวะที่โค้งครับ
ระยะทางไกลพอสมควรนะครับจรวดเราก็เลยต้องใช้พลังงานเยอะนะครับ
รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย อันเป็นวิสัยของนักกีฬา อย่างแท้จริง ขอเสียงตบมือครับ
พ่อใหญ่เห็นเนี่ยเพื่อนพ่อใหญ่ได้คนใหม่เพื่อนพ่อ
ค่ะป้ายการแข่งขันกีฬากลุ่มนะคะ เด็กชายอัศนัยคนไวเด็กหญิงบันทิตาโพสาวังนะคะผ่านดอกไม้เด็กหญิงบุญธิดาโคตรพิมพ์เด็กหญิงกมลชนกโคตรพิมพ์ ผ่านพุ่มเด็กหญิงน้ำข้าวเสียงอุดมเด็กหญิงมนฤดีมณีวงศ์พระบรมฉายาลักษณ์เด็กชายธีรพัฒน์พลราชมเด็กหญิงวริศราเจริญสุขค่ะแล้วก็ตามด้วยขบวนถวายความอาลัยนะคะ
ตามด้วยขบวนธงเกียรติยศนะครับแล้วก็ตามมาด้วยขบวนของโรงเรียนอนุบาลศาสนศิษย์อำนวยนะครับ
เป็นดุริยางค์นะคะของโรงเรียนอนุบาลศาสนศิษย์อำนวยนะคะ ผู้ถือป้ายโรงเรียนเด็กหญิงปัญญารัตน์สุวรรณวงศ์ ธงโรงเรียนเด็กชายกันดนัยเทียมเกียรติวิไล
ดรัมเมเยอร์นะครับเด็กหญิงกาลชาบุตรวงศ์เด็กหญิงเจริญขวัญภูลีเด็กหญิงประภาพรลมกาหลงดรัมเมเยอร์แก๊งอนุบาลนะครับตั้งชื่อแก๊งอนุบาลนะครับเด็กหญิงธีรนาอันทบุตรเด็กหญิงวรการณลำปางเด็กหญิงพัชรินจันพุทธนะครับผู้อัญเชิญพานพุ่มเด็กชาย ธีรวัฒน์พันธิยาเด็กหญิงบันทิตาแสงโพผู้ที่ทำหน้าที่อัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์นะครับเด็กชายปรวัตรสำราญวงศ์เด็กหญิงชนะนิพาแก้วเคนมา
และผู้อัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์นะคะสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเด็กหญิงประภัสราโพพงศ์
แล้วก็ขันหมากเบงนะครับขันหมากเบงขบวนขันหมากเบงอย่างสวยสดงดงาม10 ชีวิตนะครับโอ้โหสวยมากอลังการมากนะครับกองเชียร์อีก16 ชีวิตนะครับ ตามมาด้วยขบวนธงเกียรติยศ จากโรงเรียนอนุบาลศาสนศิษย์อำนวย
ต่อจากธงก็เป็นดรัมเมเยอร์นะคะแก๊งอนุบาลนั่นเองนะคะของโรงเรียนอนุบาลศาสนศิษย์อำนวย มาในชุดสีฟ้านะคะแล้วก็เหมือนจะเป็นกระโปรง เป็นชุดรีไซเคิลนะคะ
อย่างสวยงามเลยนะครับจากอนุบาลศาสนศิษย์อำนวยนะครับ
ขบวนนี้ค่อนข้างยาวนะคะ นักเรียนมาเยอะมากๆเลยนะคะ
ต่อไปก็จะตามด้วย ขบวนของโรงเรียนบ้านนาอ่างนะครับขบวนบ้านนาอ่าง โรงเรียนบ้านนาอ่างครับนำโดยท่านผู้อำนวยการ ณัฐพงษ์เชิดตระกูลศิลป์นะครับท่านรองผู้อำนวยการสุธิดาป้องนอกนะครับ พร้อมกับคณะครูและลูกๆนักกีฬานะครับ
ค่ะผู้ถือป้ายโรงเรียนนะคะเด็กชายธีรชัยน้อยนินเด็กหญิงศศิประภาบุญศรี ธงโรงเรียนเด็กชายทักดนัยกาลามนะคะ ตามมาด้วยผ่านพุ่มนะคะเด็กชายปิติพงษ์ยปะเภาเด็กหญิงพักวลันงามสมบัติดรัมเมเยอร์เด็กชายอภิชัยรักษานวลเด็กชายรัชชานนท์รูปสวยเด็กชายภูผาอินชมพลค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับขบวนของโรงเรียนบ้านนาอ่างนะคะ
ตามด้วยขบวนจากโรงเรียนชุมชนบัวโคกนะครับ ชุมชนบัวโคกนะครับนำโดยท่านผู้อำนวยการรวิภาสวันตา คณะครูและก็ ทัพนักกีฬาจากชุมชนบัวโคกนะครับ
ไปโรงเรียนนะคะเด็กหญิง บุญยวีศรีรักษานะคะ ธงโรงเรียนเด็กชายพีรพัฒน์รังโคตร
ดรัมเมเยอร์นะครับเด็กหญิงอนุตาแพงโคตรเด็กหญิงรันธิดาแสงประเสริฐเด็กหญิงพิชยาภาจันทรังสีเด็กหญิงนัชชาสาภาและเด็กหญิงชนินาถทัดไทย
ตามมาด้วยดรัมเมเยอร์ค่ะ ผู้อัญเชิญพานพุ่มเด็กหญิงปุญญวีอาจหารเด็กชายสอนสยามรัฐเทือกตาถา ผู้อัญเชิญพระบรม
ผู้อัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์เด็กหญิงอภิชาวิสุงเรเด็กชายนิรวิทย์แก่นจำปานะครับตามด้วยทัพนักกีฬาจากโรงเรียนบัวโคกนะครับ ขบวนต่อมานะครับจากนักกีฬาโรงเรียนหนองสิมโนนสวรรค์นะครับนำโดยท่านผู้อำนวยการศรีอุษาสิงขาภานะครับคณะครูและก็นักกีฬาจากโรงเรียนหนองสิมโนนสวรรค์ครับ
ค่ะสำหรับผู้ถือป้ายโรงเรียนนะคะเด็กหญิงออนโอมาเพชรเจริญโพเด็กหญิงสิริกัญญาชัยไพร ธงโรงเรียนเด็กชายจิรพัฒน์สมบุตรดรัมเมเยอร์เด็กหญิงพัทรดาดิษยดล เด็กหญิงพิมนดาศรีสุราชเด็กหญิงเมชาพรเมืองคงเด็กหญิงเขมจิราแก้วกุลา เด็กหญิงณัฐมนอินประสิทธิ์
ต่อไปก็จะเป็นขบวนจากโรงเรียนอนุบาลเย็นจิตนะครับ นำโดยท่านผู้อำนวยการคณิษฐาสิงขาภาคณะครูและทัพนักกีฬาจากโรงเรียนอนุบาลเย็นจิตครับ ป้ายโรงเรียนเด็กหญิงวรินนิพาโพนามธงโรงเรียนเด็กชายทีรชัดเที่ยงธรรมดรัมเมเยอร์ประกอบไปด้วยเด็กหญิงกัญญาภักดิ์ศรีวิไลเด็กหญิงเกษรินสุวรรณเลิศเฟอร์เวอร์เด็กหญิงอริสาประเสริฐอุ้ยเด็กหญิงอรินดาเพ็งคำปั้งเด็กหญิงสุภัตราเสียงเลิศเด็กหญิงพันธรผาศรีดา เด็กหญิงปวีนามหาหิงเด็กหญิงพัทธิดาแสนตั้งใจเด็กหญิงกมลพรมณีแสงเด็กหญิงละอองฝนผลจันทร์เด็กหญิง กนกวรรณแสนตั้งใจเด็กหญิงกุลธิดาแถลงศรีเด็กหญิงชนิสารัตนพลทีเด็กหญิงรัตติก ปิยาพรเวียงในเวียงนะครับขออภัยเด็กหญิงสุพิชา
เด็กหญิงสุพิชชานาถอนนาถอนุพันธ์ เด็กหญิงสุชัญญาสาสอนและเด็กหญิงจริยาพรคณะศรีค่ะ
ผู้ที่ทำหน้าที่อัญเชิญพระบรมรูปสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเด็กหญิงธนัญญาขันติวงศ์
และผู้อัญเชิญพานพุ่มนะคะ เด็กชายปองคุณดวงศิลา เด็กหญิงอาริยาสุภาพันธ์
ตามมาด้วยโรงเรียนอนุบาลบัณฑิตอักษรนะครับโรงเรียนอนุบาลบัณฑิตอักษรนำโดยท่านผู้อำนวยการจอยวจีสอนโพนะครับ คณะครูและก็ทัพนักกีฬาจากโรงเรียนอนุบาลบัณฑิตอักษร
ค่ะผู้ถือป้ายโรงเรียนเด็กหญิงปิยธิดาแสงทอง เด็กหญิงมนัญชาบุญแก้วธงโรงเรียนเด็กชายพานุศรีลานุรักษ์และดรัมเมเยอร์นะคะ นางสาวณัชชาจันทรโสพลน้องนาโนนะคะ เป็นลูกสาวของท่านผอ.และนางสาวนิรชาสอนโพนะคะ น้องบุ๋มบิ๋มนี่ก็ลูกสาวของท่านผอ.เช่นเดียวกันนะคะ เด็กหญิงณัฐมนเฉิดดิลก เด็กหญิงเอวารินคนมัน เด็กหญิงกัญญาณัฐไตรภูมิ และเด็กหญิงพิชนาถเดชพศรค่ะ
นี้จากขบวนของโรงเรียนอนุบาลบัณฑิตอักษรนะครับลูกๆจัดเป็นดรัมเมเยอร์หมดเลยนะครับผู้ปกครองจัดเต็ม ตามมาด้วยขบวนของ โรงเรียนบ้านดงชมพูนะครับโรงเรียนบ้านดงชมพู นำโดยท่านผู้อำนวยการคุณจกรคำเดชคณะครูและก็ทัพนักกีฬาจากโรงเรียนบ้านดงชมพู
ค่ะผู้ถือป้ายโรงเรียนนะคะเด็กหญิงกนกรัตน์ราชสี ผู้ถือธงโรงเรียนเด็กชายสรสิทธิ์ปทุมทอง และดรัมเมเยอร์นะคะทั้งหมด 17 คน เด็กหญิงณัฐธิดากันหาไทยสงฆ์เด็กหญิงจัญญพรแพงสุขเด็กหญิงการพิราบุตรสารีเด็กหญิงประภัสสรชัยภูเด็กหญิงจีรัญญาอินสกล เด็กหญิงพิยดาคนหารเด็กหญิงกัญญรัตน์สาขาสุภเริกษ์เด็กหญิงอินทิยาเหล่าภูทองเด็กหญิงนิพาดาพลวงศ์เด็กหญิงกนกลักษณ์คล่องดีเด็กหญิงชนทิชาเรือริรักษ์เด็กหญิงนันทิดาศรีดาเด็กหญิงอัมพาพันธ์โคตรธรรมเด็กหญิงธัญญาสุครีเด็กหญิงพัทธิดานาเลิงเด็กหญิงวันนิสาเรืองพลและเด็กหญิงกัญญพรสุยนาค่ะ มี โชว์จากดรัมเมเยอร์ด้วยนะคะ
ตามมาด้วยขบวนของโรงเรียนบ้านคำสมบูรณ์บึงเจริญนำโดยท่านผู้อำนวยการพีรพงษ์ธงยศคณะครูและลูกๆนักกีฬาจากโรงเรียนบ้านคำสมบูรณ์บึงเจริญ ผู้ถือป้ายโรงเรียนนะครับเด็กหญิงศศิยาบุตรพรหมเด็กหญิงจรัญพรโสภา ธงโรงเรียนเด็กชายธนกิจโคตรธารินดรัมเมเยอร์นะครับเด็กหญิงกนกรัตน์บุตรพรหมเด็กหญิงพิชยาภาแสงคุ้มเด็กหญิงพิชชาภาแสงคุ้มและเด็กหญิงจิรัชชาโสภาผู้ที่ทำหน้าที่ โรงเรียนบ้านนาขามโรงเรียนบ้านคำสมบูรณ์บึงเจริญนะครับป้ายโรงเรียนเด็กชายเทพเทวา เด็กหญิงสุภัตราศรีวงศาธงโรงเรียนเด็กหญิงจันทรัตน์ทองทุลีดรัมเมเยอร์เด็กชายไตรภพสาทวงศ์เด็กชาย ปิ่นมนัสปัทนาถเด็กหญิงทิตินันศรีเฟื้อยเด็กหญิงนันทิดาแสงคำเด็กหญิงกัญญากรปุลิบูลเด็กหญิงขวัญฤทัยสอนโพเด็กหญิงณัชชาเสริฐวาสนานะครับผู้ที่ทำหน้าที่อัญเชิญพานพุ่มเด็กหญิงเนตรนภิษ ใสทัศน์เด็กหญิงเนตรนภาใสทัศน์
ผู้อัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์นะคะพระบรม สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเด็กหญิงณวิมลคามตศิลา ปลายนักกีฬาเด็กชายสุริยการสำเนียงค่ะ
อันนี้โรงเรียน ตามมาด้วยโรงเรียนโสโคโสพอกนะครับนำโดยท่านผู้อำนวยการ จิรพร สิงห์เลิศนะครับ ป้ายโรงเรียนนะครับ เด็กหญิงสศิยาบุตรพรหมเด็กหญิงจรัสพรโสภาธงโรงเรียนเด็กชายธนกิจโคตรธารินดรัมเมเยอร์เด็กหญิงกนกรัตน์บุตรพรหมเด็กหญิงพิชยาภาแสงคุ้มเด็กหญิงพิชภาแสงคุ้มและเด็กหญิงจิรัชชาโสภา
ผู้อัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์นะคะเด็กหญิงณัชชาปานาและเด็กหญิงสิริกัญญาจิตจักรค่ะ
อันนี้จากโสโคโสพอกนะครับตามมาด้วยขบวนของ โรงเรียนบึงของหลงวิทยานำโดยท่านผู้อำนวยการเสกสินกินเลศท่าน รองผู้อำนวยการดุลวัฒน์คำชูราชและคณะครูทัพนักกีฬาจากโรงเรียนบึงของหลงวิทยา
ค่ะผู้ถือป้ายโรงเรียนนะคะเด็กชายสุพนัสสายแสน ขออภัยค่ะผู้ถือป้ายโรงเรียนเด็กหญิงชุติมนจามาลีและเด็กหญิงจินัตตาตุลุยธงโรงเรียนเด็กชายสุพนัสสายแสนค่ะ ผู้อัญเชิญพานพุ่มเด็กชายธนพัฒน์สุปันนาเด็กหญิงเขมิกาสุรินทา ผู้อัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์เด็กชายเปรมปิยะเพียรสบายเด็กหญิงธัญญาลักษณ์
นำโดยท่านผู้อำนวยการอภิชาตินิรันดร์ท่านรองผู้อำนวยการสุริยันนามนตรีคณะครูและก็ทัพนักกีฬาจากโรงเรียนบ้านนาขามโนนสวนป่อ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ทีมงานอพปรอำนวยความสะดวกในการจราจรนะครับรบกวนช่วยอำนวยความสะดวกในการระบายรถนะครับขอบคุณครับ ขบวนโรงเรียนบ้านนาขามโนนสวนปอนะครับป้ายโรงเรียนเด็กหญิงชนทิชาคุราวันเด็กหญิงปริศราคนไวยธงโรงเรียนเด็กชายจอมพลป้าแก้วผู้ที่ทำหน้าที่อัญเชิญพานดอกไม้เด็กหญิงแสงละวีคำปันเด็กหญิงนารีรัตน์โพภาเด็กหญิงบุญทิตาโคตรพิมพ์เด็กหญิงกบลชนกโคตรพิมพ์ผู้ที่ทำหน้าที่อัญเชิญพานพุ่มเด็กชายธนากรหนูต่อเด็กหญิงกนกการจิตรักศิลป์
ผู้ที่ทำหน้าที่อัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์เด็กชายสุภโชคมหาหิงและเด็กหญิงสุชยาเสียงเพราะ
ดรัมเมเยอร์นะครับเด็กหญิงสาวินีดวงสมบัติเด็กชายธนกฤษอินทชัยเด็กชายธีรดลเจริญสุขเด็กชายรัชนก โพนภาเด็กหญิงกุณฑยาแก้วปัญญาเด็กหญิงกนกการสิงห์บัว เด็กหญิงพรณัชชาพันธสาเด็กหญิงจิรนันท์อ่อนพินาเด็กหญิงวรุณยุพาต้นกัญญา
ป้ายขบวนนักกีฬาเด็กชายนนทชัยเพชรสมบัติและป้ายขบวนแฟนซีเด็กหญิงกนกรัตน์อาจกันนะคะ
ขอเสียงปรบมือให้กับขบวนทัพนักกีฬาจากโรงเรียนบ้านนาขามโนนสวนปออีกครั้งหนึ่งครับผม นะครับปิดท้ายไปแล้วนะครับ มีชุด ลายพรางด้วยนะครับจากน้องๆอนุบาลนะครับ
เป็นขบวนแฟนซีนะคะ มีรถถังมาด้วย แล้วก็ตามด้วยคณะครูนะคะโรงเรียนบ้านนาขามโนนสวนปอ